วันนี้ครับชื่อเดอะโบก็กลับมาที่เกม ARBS กันเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำการเล่นความเร็วในการต่อสู้ของทั้งสองฝั่งนะครับดูซิว่าใครจะเรียกว่ากันซ้ายหรือขวาไปนะครับระหว่างทีเร็กกับสไปโนซอรัสเอาละเว้ยเฮ้ยโอ้โหเอาละเว้ยครับสไปโนซอรัสบอกฉันคุณไดโนเสาร์ซอมบี้ฉันต้องชนะแกทีเร็กทีเล็กบอก แกประมาทฉันเกินไปฉันเป็นแม่ทัพนะเว้ยนี่เอาละเว้ยนะครับนะ บูบูรีแล้วนะครับนะรู้สึกว่าสไปโนซอรัสจะช้ากว่านะครับนะเอาแล้วกัดหมูไม่ทันแล้วเอาแล้วเว้ยโอ้โหดูทีเล็กแม่งเบรกไปเลยทีเล็กบอกโอ้ฉันช่วยไหมไอ้หน้าโง่ฮ่าแกลูกน้องฉันฉันไม่ช่วยกันแล้วนะครับนะเอาละเว้ยเอาละเว้ยนี่โอ้โหโยนหมีโคโรคทิ้งเลยนะครับนะเอาละเว้ยสโมซอรัสนะครับนะ กัดควายทีเล็กว่าไงครับทีเล็กกัด รับโอ้โหไม่นะสเปโนซอรัสจัดการแล้วสเปโนซอรัสบอกโอ้ยผมจัดการไหมลูกพี่นะครับมึงไม่ต้องมายุ่งเลยนะครับมาตรงนี้ต่อเลยเร็ว เดี๋ยวก่อนนะมันติดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมเดินเป็นไมเคิลแจ็คสันอย่างนี้ล่ะเอ้า หมายความว่าไงวะอ้าว ล้มเอ้า อะไรวะเนี่ย อ้าวชิบหายแล้วติดบั๊กกันเหรอวะเนี่ยอ้าวชิบหายทีเล็กบอกโอ้ฉันติดอะไรวะเนี่ยแม่งโอ้ย ช่วยด้วย อ่ะลองเดินวนมาตรงนี้ดูอ๋อฉันเหมือนมีกระจกที่ฉันมองไม่เห็นฉันไม่สามารถข้ามไปได้โอ้ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ตำรวจสล็อตจะขี้โกงฉัน ท่านผู้ชมผมขอใหม่นะครับผมจะขอปรับมาตรงนี้แทนแล้วกันนะครับนะเนื่องจากมันไม่ออกจากจุดจาก ทาง map นะครับที่จริง map มันสั้นนะครับดูดินะฮะเราต้องเอาประมาณเท่านี้นะครับโอเคเอาละเริ่มใหม่ลุย ตูมนี่เอาดิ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 ดูสิว่าแกกับฉันใครจะเร็วกว่ากันเจ้ากอเทพเจ้ากล้วยเด้ามาเลยสเกิร์ตเหรอดีดิทีเดียวทีเดียวเอาละเว้ยเอาละเว้ยวิ่งไปวิ่งไปอย่าไปสนใจนะครับโอ้โหโอ้โหดูก่อนเทพเจ้ากล้วยเน่ามันตีระยะไกลมันโคตรโกงเลยโอ้โหแม่งไปโยนให้หัวหน้าตัวเองด้วยนะครับนะตะกี้หัวหน้ามันจะหยิบค้อนทองนะครับนะเอาละไปไปอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งไปตรงนู้นนู่นนี่จัดการเลยนี่เอาละเว้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเอาชิบหายนะครับ เอาละครับต่อมานะครับรู้สึกว่าเอาคิงคองกูโดนพิษนะครับนะเลือดจะเยอะเท่าไหร่มึงก็ตายเอาชิบหายแล้วโอ้โหเอาละเว้ยก่อนที่พระเจ้ากล้วยเน่ารู้สึกว่าจะชนะเกมนี้ติดพิษตายเรียบร้อยนะครับได้ผู้ชนะแล้วนะครับนะ ซึ่งนั่นก็คือกรเทพเจ้ากล้วยเน่านะครับโอ้โหหัวหน้าครับผมขอโทษนะครับนะที่ผมตีระยะไกลผมได้เปรียบนะครับนะเลยทำให้มันไม่ติดพิษนะครับโอ้โหดูดิแต่ผมจะช่วยให้ตีให้ทั้งสองฝั่งเลยนี่ ฆ่าทั้งช้างทั้งสองฝั่งนะครับนะโคตรเก่งนี่แหละนี่นะเฮ้อเป็นไงล่ะเฮ้อเอาล่ะอ้าวค้อนติดชิบหายเอาเป็นว่าก่อนที่พระเจ้ากล้วยเน่าชนะแล้วกันเอาละครับต่อมาเป็นจระเข้ยักษ์นะครับโซซาซอรัสนะครับนะกับไททันโอโบอาดูซิเจอกันจะเป็นยังไงไปโอ้โหเอาละเว้ยต่างคนต่างสัตว์เลื้อยคลานทั้งคู่นะครับนะ เอาดิเอาดิเอาละครับตอนนี้เจ้างูนะครับเลื้อยลัดหมดนะครับนะโกเลมราวาโดนอัดนะครับนะเอาละเว้ยใครจะเร็วกว่ากันนะครับระหว่างสองตัวนี้ เอาละเจ้าเฮ้ยไม่นะตกแล้วนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานเจ้านี่เอากิ้งไหลตกเลยโอ้ ว้าช่วยด้วยกูกิ้งจนตกพวกสัตว์เลื้อยคลานเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยนะครับนะ เลื้อยจนตกเอาละครับต่อมาเป็นสเกิร์ตกับหัวหน้าตั๊กแตนนะครับหัวหน้าเผ่าแมลงนะครับเอาละไปเอาละเว้ยใครจะเร็วกว่ากันนะครับนะเอาละเว้ยแมลงตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ โดนโยนใส่ยาฝ่ายเดียวเว้ยเฮ้ย นี่สับสับโอ้โหใช้เขี้ยวสับสับสับมันจะตีแรงมากกว่าเดิมนะครับผมลืมบอกนะครับว่าเราจะต้องอัพให้มันตีแรงขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่นะครับเพื่อที่ จะทำให้มันผ่านไปได้ง่ายๆนะครับนะเพราะว่าเกมนี้คอนเทนต์นี้ถูกฝึกมาเพื่อวัดว่าใครจะไปได้เร็วกว่ากันนะครับซึ่งตอนนี้โอ้โหสเกิร์ตโยนหนอนทิ้งเลยเว้ยเฮ้ยเอาเลยเว้ยอ้าวตอนนี้เจ้าตั๊กแตนนะครับพลาดนะครับนะโอ้โห map นี้น่าเสียดายนะครับนะติดนะครับนะแต่สเกิร์ตยังไปได้อยู่เพราะสเกิร์ตไม่มีอะไรให้ติดค้างนะครับนะ นี่มาเลยนี่โยนทิ้งเว้ยฮ่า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 แกแพ้ฉันแล้วโอ้นี่เนี่ยพลัง โอ้นี่โยนทิ้งตอนนี้นะครับเจ้าตั๊กแตนบอก แม่งแหงกูติดจ้ะ เอาล่ะตอนนี้สเกิร์ตบอกโอ้ข้าชนะขาดลอยแล้วตั๊กแตนเจ้าโง่นะครับโอ้โหนี่เหวี่ยงช้างทิ้งช้างถึงกับงงโอ้โหจิกนอกกูแล้วเฮ้ยบอยนี่นะเอาไปกินซะ นี่แน่ นี่นะไปซะสุสุคติเว้ยเอาละครับตอนนี้คงรู้ผลแล้วนะครับว่าชนะขาดนะครับเอาละครับต่อมาเป็นศึกค้อนกับค้อนนะครับนะค้อนของหลอดนะครับนะกับค้อนของกอเทพเจ้ากล้วยเน่าไปนะครับนะ นี่แน่แรงทั้งคู่แรงทั้งคู่เอ้ยมึงจะไปช่วยเขาสินะครับมึงจัดการของมึงก่อนโอ้โหไอ้นี่ก็ช่วยเหมือนกันนะครับนะที่จริงมันเป็นฝั่งเดียวกันนะครับแต่มันต้องโอ้โหแย่งชิงแม่งโยนสเกิร์ตครั้งเดียวตายนะครับนะส่วนไอ้นี่อ่ะขอนติดเว้ยโอ้โหไม่นะโอ้ไอ้บ้าเอ้ยขอนดันติดอะไรตอนนี้วะมาแล้วมาแล้วเอาแล้วเว้ยเจอกันหน่อยนะครับนะโดนไปแล้วตูมนะครับนะเอาแล้วเอาแล้วค้อนไม่มาค้อนไม่มาค้อนติดอะโอ้โหไอ้พวกนี้เอาไอ้นี่แม่งก็เล่นช่วยอีกฝ่ายหนึ่งโอ้ยเอาละครับต่อมางั้นเป็นศึกดวลระหว่างสัตว์กินพืชนะครับนะเอาละเว้ย แบคิโลซอรัสกับ ไทรเซราทอปเอ้ยไม่ใช่ บักเฟดดี้นะครับเรียกบักเฟดดี้แล้วกันลืมชื่อจริงมานะครับนี่บักเฟดดี้บอกโอ้ฉันจะทำแกเป็นกระเป๋าโอ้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 จิกหัวฉันจิกหัวฉันจะตายซะนะครับเอาเลยแบคิโลซอรัสนะครับนะดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากัน เอาดินี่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 โอ้เฟดดี้จะทำพวกแกเป็นกระเป๋านี่แหละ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 วิ่งไปเฟดดี้นะครับนะเอาเลยเว้ยยุ่งกับไอ้หนอนนะครับนะโอ้เฟดดี้บอกแป๊บดึงพอจัดการไอ้หนอนบ้านี่ก่อนนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ ตอนนี้นะครับโอ้โหแบคิโลซอรัสวิ่งตรงนะครับนะแบบไม่สนใจใครนะครับโอ้โหใช้ขาหน้าสองของมันนะครับเหยียบหน้า ศัตรูตายหมดตอนนี้นะครับนะเฟดดี้เริ่มมาอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากเฟดดี้นะครับมีกรงเล็บที่แหลมคมนะครับนะแต่ก็ยังไม่รู้นะครับนะน่าจะไม่ทันแบคิโลซอรัสอย่างแน่นอนแบคิโลซอรัสตอนนี้มาโด่งเลยนะครับนะนำอยู่นะครับเอาละครับตอนนี้เข้าไปนึกถึงสัตว์กินเนื้อแล้วครับนะ เจอ raptor หน่อยเป็นไงนะ เอาเลยเว้ยเฮ้ยไม่อย่าข้ามไปฝั่งนู้นหายแล้วแบคิโลซอรัสตกไปข้างหนึ่งนะครับขาข้างหนึ่งจะสู้ได้หรือเปล่านะครับนะโอ้โหเอาละเว้ยตอนนี้นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าสูสีมากนะครับนะ ถึงแม้ไอ้ตัวนี้อาจจะตีเร็วแต่มันก็ตี damage น้อยนะครับแต่แบคิโลซอรัสก็ไปแล้วเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับนะเฟรดดี้บอกเอ๊ะบอสเป็นหนึ่งครับหัวหน้ารอผมก่อนโอ้ฉันไม่รอใครหรอกฉันเป็นหัวหน้าไม่รอใครทั้งสิ้นเว้ยนี่คาโนทอรัสหรอกระทืบแม่งเลยนี่อะไรนี่คาโนทอรัสนะครับนะกับอาโรซอรัสรุมแดกแบคิโลซอรัสอยู่สัตว์กินพืชที่จริงมันต้องดีแต่คราวนี้สู้เว้ยเฮ้ยแย่งชิงความเร็วนะครับนะเอาละครับตอนนี้ถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับบักมังกรนะครับนะ เอาละโอ้โหมังกรเริ่มเปิดประดาศึกแล้วครับโอ้โหตายเรียบร้อยชนะนะครับโอ้โหเฟดดี้ตอนนี้กำลังโดนรุมแดกอยู่นะครับนะไม่สู้อ่ะแพ้ว่ะนะครับแล้วอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเอ้า อะโรซารัสมึงยังไม่ตายแล้วเนี่ย ช่วยกูด้วยคอยกูห้อยอยู่ตรงนี้นะครับนะ เอาละครับต่อมาเป็นศึกนะครับนะทีเร็กกับกอริลลานะครับดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากันนะครับนะทุกคนก็คงอยากเห็นคู่นี้นะครับนะไปนะครับเอาละเว้ยนี่ต่างคนต่างเร็วแหละผมว่านะครับนี่ เอาดิเอาดิ ต่อยหน้าไปดิวิ่งไปวิ่งไปโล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 ใครจะเร็วกว่ากันนะครับนะจังหวะนี้โอ้โหโยนมดทิ้งเลยทีเดียวเชียวเอาละเว้ยนอนไปเร็วเข้า เอาจะสู้แกสู้เตี่ยมันนี่ทุบทุบทิ้งทุบทิ้งโอ้ทำไมตรงนี้มีหนอนสองตัววะนะครับนะเอาละเว้ยนี่ทีเล็กบอกเฮ้ให้ฉันช่วยป่ะไอ้เบือกนะครับมาไม่ต้องช่วยฉันหรอกนะฉันจัดการเองได้นี่โอ้โหโอ้โหแม่งโยนทิ้งเลยนะครับนะ เอาละเว้ยเนี่ยปัญหาของแบบนี้นะครับนะมันยังอยู่นี่เอานะว่าตอนนี้นะครับนะทีเล็กติดเชื้อแล้วว่ามีสิทธิ์ตายสูงนะครับนะส่วนกอริลลากูไม่ติดเลยนะครับเอ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยความเร็วเป็นที่หนึ่งความเร็วเป็นที่หนึ่งโยนทิ้งเลยนะครับยีราฟ เอาละตอนนี้มาถึงช้างแล้วนะครับนะต่างคนมาถึงช้างโอ้โหมาพร้อมๆกันเลยนะเนี่ยโอ้โหดูดิต่อยหัวช้างทีเดียวหัวช้างแตกนี่ทุบทุบโอ้ตัวบอกทุบช้อนอย่าทุบช้อนอย่าทุบช้อนโอ้ฉันไม่สนหรอกนี่นะ ใครไปก่อนชนะเว้ยนี่ทุบทุบส่วนทีเล็กดอก ว้าวโอ้มาสู้กับฉันสินี่ไอสัตว์กินพืชหน้าโง่เอาละเว้ยเอาละเว้ย ทุกทั้งสองครับพาแต่ยุ่งโอ้โหแต่มันตีเสร็จพร้อมกันเลยนะแต่ทีเล็กวิ่งเร็วกว่านะครับกอริลลาวิ่งช้ากว่ามากเลย raptor เฮ้เราจะกินหน้าแกไอ้กอริลลา นี่โอ้โหกอริลลาอย่างนั้นเหรอกูชื่อลูกเศรษฐีพระเจ้าคอยเว้ยเอาเลยเว้ยตอนนี้นะครับทีเล็กครับนะครับไปฆ่าศัตรูได้เยอะกว่านะครับนะเอาล่ะตอนนี้ทีเล็กนะครับโอ้โหเห็นได้ชัดนะครับว่าวิ่งเร็วกว่ามากนะครับนะตอนนี้เจอคาโนทอรัสเป็นไงทุบไปเดี๋ยวโอ้โหแต่ว่ากอริลลานะครับนะทุบได้เร็วกว่านะครับเอาเลยเว้ยตอนนี้ถึงอาโรซอรัสแล้วนี่ทุบทุบทุบไปดิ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 ตอนนี้ทีเล็กว่าไงทีเล็กบอกโอ้ลูกน้องฉันรู้ดีว่าต้องฆ่ามันยังไง ตายเรียบร้อยนะครับนะถึงก่อนแน่ๆเลยว่ะนะครับตอนนี้เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยโอ้ยพ่นไฟใส่หน้าแล้ว ใครจะก็จะมาโอ้โหนะครับตะกี้เห็นได้ชัดนะครับว่าทีเล็กเร็วกว่านะครับนะมังกรตายก่อนนะครับของฝั่งทีเล็กตายก่อนจริงๆปรากฏว่าทีเล็กนะครับเป็นฝ่ายชนะ เอาละครับต่อมาเป็นศึกของนักรบนะครับยุคสมัยก่อนนะครับนะนักรบอัศวินนะครับกับนี่สปาร์ตันนะครับเอาดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากันนะครับทั้งสองฝ่ายนี้ลุยเอาเลยเว้ยนี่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 เอาดิเอาดิพวกเราสปาร์ตา นี่นี่นี่เอาดิเอาดิสู้ตายนะครับสู้ตายสู้ตายอาจจะโดนลมแรงบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนี่นี่ฟันแป๊บเดียวก็ตายนะครับนะเอาเลยเว้ยเคลื่อนหน้าไปพวกเราเราจะเร็วกว่าพวกมันโอ้โหติดชิบหายแล้วสปาร์ตันติดนะครับนะแต่ก็ยังสู้อยู่สู้กับมดยักษ์ไปนะครับนะเอาละครับแต่รู้สึกว่านะครับสปาร์ตันนะครับจะมาได้เยอะกว่านะครับนะสปาร์ตันอยู่ด้วยกันเป็นทีมนะครับนะแต่พวกนี้คือแบบดูดิเดินติดกันหมดนะครับนะเนื่องจากดาบใหญ่เกินไปแต่ก็ยังมีพวกมันที่ยังเหลือรอดอยู่นะครับนะของฝั่งซ้ายนะครับนะ นี่นี่นักรบศาสนาโว้ยย่านี่เนี่ยสับหน้ามันพวกเรานะครับนะส่วนสปาร์ตันเป็นไงโอ้พวกเราสู้มันสปาร์ตัน ตกแล้วนะครับนะแต่ไม่ต้องห่วงนี่พวกเราลุมฟันมันได้ไปแล้วต่อไปเป็นไดโนเสาร์สัตว์กินพืชพวกเราจัดการมันได้อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยสปาร์ตันมึงอยู่ตรงนั้นได้ไงวะมึงกระโดดไปได้ไงวะนะครับนะสงสัยโดนสับเบี่ยงขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะชิบหายนะเอาละพวกเรามีคนทรยศเราคนนึงเอาละนี่ทีเล็กเหรอทีเล็กไม่ใช่ไม่ใช่นี่แรปเตอร์เหรอ เอาละพวกเราวิ่งตรงไปอย่าไปสนใจคนอื่นแล้วเข้าอย่านี่เนี่ยไดโนดีคัตไดโนดีคัตไดโนดีคัตนี่เป็นไงล่ะสับหน้าไปเลยผมเชียร์ฝั่งสปาร์ตันนะผมบอกไว้เลยน้องๆอาจจะเชียร์ฝั่งอื่นแต่ผมเชียร์ฝั่งสปาร์ตันนะครับเพราะผมชอบที่มันเท่กว่าเอาละส่วนฝั่งนี้นะครับก็โอ้พวกเราจัดการมันนี่แหละนี่แหละอ๋อโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าฝั่งสปาร์ตันมีเหรียญมากกว่าถึง2เหรียญเลยนะครับนะนั่นหมายความว่าอาจจะตีแรงกว่านะครับแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะฮะเอาละเอาละนี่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 โอ้สปาร์ตันฝั่งทรยศเป็นไงล่ะโดนแดกเป็นไงล่ะไอ้ทรยศนะครับนะตอนนี้นะครับนะฝั่งสปาร์ตันนะครับมีเหลือกันอยู่แค่3คนเท่านั้นนะครับนี่นี่สู้กับอาโรซอรัสนะครับนี่นี่พวกเราลุมจับมันเร็วเข้าโอ้กองกำลังเสริมเรา2คนกำลังมานะครับนะส่วนอันนี้นะครับมีแค่2ตัวแล้วนะครับนะที่ยังเหลือรอดอยู่ไอ้นี่เจอไฟเป็นไงโอ้โหเปียวเลยชิบหายมันฆ่าแหลกแล้วนะครับมังกรเอาล่ะถึงตาพวกเราแล้ว โดนเผาเหมือนกันนะครับฝ่ามนุษย์จะสู้ยังไงนะครับนะ ในเมื่อศัตรูตัวสุดท้ายนะครับที่ทั้งสองเผ่านะครับจะต้องเอาชนะนั่นบินได้นะครับนะ เอาละไป พวกเราวิ่งเข้าไป อย่าหยุดย้อนมันทำอะไรของมันวะน่าอย่าไปสนใจจัดการมันซะเผากูอีกแล้วนะครับมา เอาละเอาละนี่อีกนิดเดียวเราจะฟันมันได้แล้ว ฟันปีกมันฟันปีกมันฟันปีกมัน อ้าวไม่ตายอีกนะครับนะอีกตัวหนึ่งอ้าวตกแล้วนะครับนะของฝั่ง ของฝั่งซ้ายนะครับโอ้แต่ฝั่งขวายังอยู่นะครับนะซึ่งฝั่งซ้ายบอกโอ้เราจะแย่งศัตรูของพวกมันถ้าเราแย่งมันได้เราก็จะชนะนะครับนะไอฝั่งสปาร์ตันทรยศนะครับนะเอาละค่อยๆเดินมานะครับโอ้โหโดนเผา ไม่มีใครสู้มันได้เลย ฟันมันเร็วนี่ ฝั่งสปาร์ตันด้านขวานะครับชนะนะครับนะเป็นคนฟันปีกมันนะครับเอาละครับต่อมาเป็นศึกระหว่างพี่โตนะครับนะกับพวกผีหัวขาดนะครับเอาละเว้ยดูซิว่าสองฝั่งนี้ใครจะชนะไปนะครับนะเจอฝั่งแฟนตาซีกับฝั่ง Infernal นะครับนะเจอกันแล้วนะครับนะไอ้พวกนี้มีผีหัวขาดที่คอยกัดกินได้นะครับนี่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 ส่วนพี่โตมีพลังอาสีมาสามาต้นตาพลังเต้นจัมบะนะครับนะซึ่งฝั่งนี้นะครับโกงสัตว์นะครับดูดิดูดิโอ้โหตีระยะไกลโดยที่แบบพวกนี้ไม่ต้องออกแรงนะครับนะดูดิดูดิโอ้โหสั่งหัวออกไปกินโกงสัตว์นะครับส่วนพี่โตตอนนี้ก็บอกพวกเราต้องสามัคคีกันเนาะ นี่รู้สึกว่าพี่โตนะครับจะตามทันไอ้พวกหัวขาดแล้วนะครับนะพวกหัวขาดมันใช้ลูกน้องมันมันใช้หัวของมันนะครับไปสู้ก่อนเลยส่วนพวกมันก็เดินอยู่เฉยๆนะครับนะดูดิโกงสัตว์นะครับมาแต่พี่โตก็บอกว่าเร็วใช้ย่อยเหมือนกันนี่พี่โตก็ตามตูดมันมาเหมือนกันนะครับนะนี่ค่อยๆเก็บทีละตัวนะครับ เอาละนี่พวกเราร่วมต่อยกันมันเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละนี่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 แน่นี่แน่นี่แน่นะครับพวกผีหัวขาดไปถึงไหนแล้วนะครับนะตอนนี้เอาละตอนนี้นะครับรู้สึกว่าผีหัวขาดนะครับจะเริ่มช้าลงแล้วนะครับนะเนื่องจากติดพวกศพศัตรูนะครับนะนี่ตอนนี้พี่โตบอกโอ้พวกเราเริ่มสูสีกับมันแล้วเห็นไหมความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเว้ยนี่จัดการมันต่อยมันต่อยมันพวกผีหัวขาดนะครับนะหลุดออกมาไม่กี่ตัวแล้วตอนนี้มันปล่อยออกมาแล้วไปแล้วอะโลซอรัสนี่นี่นี่อะโลซอรัสอะโลซอรัสนี่นี่นี่มันก็ถึงอะโลซอรัสเหมือนกันแล้วนะครับนะตอนนี้ใกล้จะถึงมังกรแล้วใครจะเป็นคนฆ่าไปชิดมังกรก่อนไปแล้วอย่าเพิ่งสนใจโอ้โหมังกรมันเผาแล้วว่ะ ต่อยไม่ได้ตอกเดียวนะครับเห็นชัดเจนนะครับว่าไอ้นี่นะครับต่อยมังกรเลยตะกี้มังกรวิ่งมาปุ๊บต่อยดอกเดียวตุ๊บตายข้างหน้าก่อนที่ไอ้หัวขาดมันจะฆ่ามังกรก่อนด้วยซ้ำนะครับ พี่โตนะครับเป็นฝ่ายชนะเย้พวกเราเป็นฝ่ายชนะถึงแม้พวกเราจะมีเหรียญที่น้อยกว่าแต่เราก็ยังชนะได้เพราะพลังอาศีมาสมาต้นต่อ เอาละครับต่อมาฉลาม1ตัวกับไปเรนย่าอีกประมาณ5ตัวนะครับดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากันไปเร็วพวกเราเธอลุมแดกดีดีดีลุมแดกลุมแดกลุมแดกผมบอกเลยว่าพวกปลานะครับนะตายยากด้วยนะครับเนื่องจากถ้าปลิวไปก็ไม่ตกนะครับว่ายกลับมาได้นะครับนะแต่ประเด็นก็คือมันจะมั่วอย่างนี้แหละมันจะมั่วอย่างนี้แหละกลับมาเลนมึงเดี๋ยวนี้เลยนะครับนะ สร้างใกล้เกินไปนะครับมันเลยเห็นกันนะครับนะ สร้างผิดดูดิอ้าวปาเรนย่ามาช่วยแล้วพวกเรามีปาเรนย่าทีมเราแม่งทรยศด้วยมันไปอยู่กับฝั่งไอ้ฉลามยักษ์นั่นแล้วส่วนไอ้ฉลามยักษ์นั่นบอกโอ้ข้าไม่สนใจหรอกข้าจะมาอยู่ฝั่งข้าข้าข้าทิ้งหมดเอาชิบหายติดพิษติดพิษติดพิษไม่นะติดพิษแมงมุมไม่ว่าคุณจะเลือดเยอะขนาดไหนคุณก็ตายเรียบร้อยนะครับนะโอ้โห เสร็จมันนะครับเสร็จพิษแมงมุมนะครับนะเรียบร้อยแพ้ปลาเบรนย่า5ตัว เอาละครับต่อมาเป็นตัวละครสร้างบ้างนะครับนะก็อดซิลล่ากับคิงคองนะครับดูซิว่า fight กันสองฝั่งนี้ใครจะชนะไปแล้วพวกเรานี่เอาละเว้ยเอาละเว้ยนี่รู้สึกว่าก็อดซิลล่าชนะแน่ๆเลยว่ะโอ้ปอก็อดซิลล่ามันโกงนะครับมันพ่นพลาสมาได้นะครับนะแต่คิงคองก็ ใช้วาจากากนะครับนะนี่คิงคองก็สู้ได้เหมือนกันนี่คิงคองบอกโอ้ฉันก็เร็วเหมือนกันเว้ยก็อดซิลล่ามันช้ากว่าฉันแต่มันมีพลาสมาก็แค่นั้นเองนะครับนี่ ซึ่งตอนนี้ก็อดซิลล่านะครับติดพิษไปนะครับนะโอ้โหไม่ว่าเลือดคุณจะเยอะขนาดไหนคุณก็เลือดเหลือครึ่งแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหก็อดซิลล่าเฮ้ยไม่ใช่คิงคองกูไปโคตรเร็วเลยนะครับคองนะครับนะโอ้เอาละเอาละไอหมอนั่นติดอยู่กับตรงนั้นแต่ฉันน่ะยังไม่เป็นไรเลยนี่โอ้เอาละครับตอนนี้นะครับนะโอ้โหก็อดซิลล่ากำลังวุ่นวายกับเจ้าหนอนนะครับกับพิษแมงป่องนะครับตอนนี้เลือดเหลือครึ่งนะครับนะแต่ตอนนี้บักคองนะครับก็กำลังยุ่งกับช้าง elephant อยู่นะครับเอาละตอนนี้นะครับจัดช้างได้แล้วนะครับนะคิงคองบอกโอ้ฉันจะไปช่วยเพื่อนก็อดซิลล่าฉันมึงไม่ต้องไปช่วยเลยนี่มาตำแหน่งมึงแล้วนะครับนะ ก็อดซิลล่ารู้สึกว่าจะตายว่ะตายแน่ๆเลยอ้าวอ้าวอ้าวยังไงนะโอ้โหบอย นะครับตัวใหญ่เกินไปนะครับ map นี้ไม่เหมาะสำหรับพวกมันเด็ดขาดเลยนะฮะสุดท้ายคองก็ชนะนะครับโอ้โหข้าชนะ เอาละครับต่อมาหุ่นยนต์แกตาริงจะต้องเจอกับนี่เจอกับข้ายังไงล่ะฮู้ไม่นะท่านออติมัสเราแพ้แน่แพ้อยู่แล้วนะครับนะมาแล้วโอ้โหออติมัสวิ่งเร็วด้วยนะครับนะประเด็นเอาละเอาจะไปช่วยเขาดิจะไปช่วยเขาดิเฮ้ยอย่าไปช่วยเขานะครับโอ้โอเคฉันลืมตัวฉันเป็นคนดีเกินไปไม่ได้ อ้าวตายนะครับนะ ท่านผู้ชมผมให้โอกาสไปอีกทีหนึ่งดินะครับออติมัสมาซะเท่เลยเอ้ยอย่าไปช่วยเขานะครับเดินตรงไปนะครับโอ้ฉันขอโทษโอเคคราวนี้ฉันเอาจริงแล้วนี่โอ้โหออติมัสเดินชนเฉยๆนะครับนี่เดินชนเฉยๆพุ่งเข้าไปเลยนะครับนะโคตรโหดนะครับเพราะว่าตัวมันมีไอพ่นด้วยนะครับนะนี่อ๋ออะไรโอ้โหไอ้นี่ยังแบบอู้รอผมด้วยครับหัวหน้านะครับนะโอ้ฉันไม่รอแกหรอกอ๋อข้าทิ้งให้หมดไส้พวกนี้ข้าล้างบางนะครับนะโอ้โหออติมัสกูฆ่าแหลกไหมครับตุ้มตุ้มตุ้มอ๋อไอตัวสุดท้ายใช่ไหมที่ฉันต้องฆ่าเนี่ยโอ้ไอตัวสุดท้ายใช่ไหมเนี่ยที่ต้องฆ่าโอ้โอ้โอ้เอาอีกแล้วไซตามะเอ้ยไม่ใช่ออติมัสไม่โอ้โห มันแค่ตัวเดียวมึงจะเล่นทำไมเนี่ยออติมัสตกไปเลยนะครับนะตายไอ้นี่บอกโอ้โหผมขอโทษนะครับหัวหน้าที่หัวหน้าโง่เกินไปไม่ชนะไอ้ตัวเดียวก็ชนะจบเกมไปแล้วนะครับนะ เอาละครับจบกันไปที่คลิปนี้นะครับระหว่างแซนนะครับนั่นเจอกับโซดิกดูซิว่าใครจะชนะนะครับเอาละ1 2เริ่มเอาแล้วโซดิกก็เร็วนะครับส่วนแซนนะครับก็ปล่อยพลังพลาสมาได้นี่ที่จริงมันต้องปล่อยกระดูกเอาโซนิกกูไปไงไปไหนไปไหนโซนิกกูไม่เอาโซนิกกูบินตกเลยนะครับนะส่วนแซนว่าไงส่วนแซนบอกฉันจะจัดการให้หมดเองตุ๊ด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 อ้าวปรากฏว่าแซนกูก็ติดเหมือนกันนะครับเนื่องจากอาวุธมันเป็นโลหะนะครับนะอ้าว ยังไงค่อยๆฆ่าไปเรื่อยๆนะครับโกงแซนนะครับค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าจะไม่มีตัวไหนสู้มันได้เลยนะครับดูดิสัตว์ประหลาดที่วิ่งมาหามันคือมันเผาทิ้งเลยนะครับตูมตูมตูมตายนะครับนะอ่ะโอเคเอาละสำหรับวันนี้นะครับเอาเป็นว่าแซนชนะแล้วกันนะโซนิกมันเร็วจนควบคุมพลังตัวเองไม่ได้ตกลงไปเลยนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แหละโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละไป